เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรวันนี้ก็ได้ไปสมัคร เป็นผู้ที่จะเป็นสสเขตสามสิบสามบางพลัดนะครับและแน่นอนครับความเคลื่อนไหววันนี้ก็ถูกจับตามองโดยเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้สมัครสสประชาชนเข้าไปยื่น สมัครเป็นสสกรุงเทพมหานครแทนนายบุญยฤทธิ์เหล่ารุ่งโรจน์อดีตสส อดีตผู้สมัครสสที่ถูกจับกุมเนื่องจากพบหลักฐานเส้นเงินโยงบริษัทฟอกเงินยาเสพติด เท่าพิภพบอกว่าภารกิจนี้ไม่ใช่แค่สำหรับเขตบางกอกน้อยและบางพลัดแต่คือภารกิจของประชาชนทั้งประเทศ ที่จะทวงคืนความไว้วางใจ เมื่อพรรคและทุกคนเห็นว่าเหมาะสม ตัวเองเนี่ยเหมาะสมในการทวงความเชื่อใจนั้นกลับมาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็แทบจะไม่ลังเลและใช้เวลาเพียงแค่แปดวินาทีเท่านั้นในการตัดสินใจ นายพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์กรรมการบริหารพรรคประชาชนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่า เมื่อพรรคประชาชน พบว่าผู้สมัครมีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตแม้จะยังไม่ได้เป็นคำวินิจฉัยสูงสุดและยังคงเป็นผู้ถูกกล่าวหาแต่พรรคก็เปลี่ยนตัวผู้สมัครในทันที เพราะพรรคประชาชนไม่จำเป็นจะต้องปกป้องใคร และต้องการที่จะหาตัวผู้สมัครที่ดีที่สุดให้กับประชาชน ประเด็นนี้มีข้อถกเถียงกันนะครับอย่างที่เราได้พูดถึงกติกาเมื่อวานว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้หรืออย่างไร ทางพรรคเสรีรวมไทยพรุ่งนี้ก็จะส่งตัวแทนนะครับไปคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องนี้